สวัสดีค่ะเพื่อนๆทาสแมวทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา พื้นที่สำหรับคนรักแมวโดยเฉพาะนะคะ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ กลับบ้านมาเหนื่อยๆทั้งวัน พอทิ้งตัวลงบนโซฟาปุ๊บ เจ้าเหมียวก็เดินนวยนาดเข้ามาหา เอาหัวมาถูไถ แล้วก็ค่อยๆยื่นคางมาให้เรา เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า มนุษย์ถึงเวลาของเธอแล้ว แล้วพอเราเริ่มเกาคางเบาๆให้เท่านั้นแหละค่ะ โลกทั้งใบก็หยุดหมุน แมวหลับตาพริ้ม เงยหน้าขึ้นรับสัมผัส พร้อมกับส่งเสียงครางในลำคอ ครืดครือ เป็นเสียงที่บอกเราว่า เขากำลังมีความสุขที่สุดในโลก ฉากแบบนี้เป็นเหมือนรางวัลในแต่ละวันของคนเลี้ยงแมวใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมต้องเป็นใต้คางด้วยล่ะ ทำไมจุดเล็กๆตรงนี้ถึงมีอานุภาพทำให้เจ้าเหมียวของเราเคลิบเคลิ้มได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่ดูความน่ารักผิวเผินค่ะ แต่เราจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในโลกของแมว เพื่อไขปริศนาว่าทำไมการเกาคางถึงเป็นมากกว่าการแสดงความรัก แต่มันคือภาษา คือวิทยาศาสตร์ และคือความไว้วางใจขั้นสูงสุดที่แมวจะมอบให้เราได้ค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะเข้าใจเจ้านายของคุณให้ลึกซึ้งกว่าที่เคยแล้วล่ะก็ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่เป็นทาสแมวตัวจริงเสียงจริง คุณต้องเคยเจอสถานการณ์นี้แน่นอน แมวไม่ได้แค่เดินมาให้อย่างเดียวนะคะ บางตัวนี้ถึงขั้นเดินมาแล้วเอาคางมากระแทกมือเราเบาๆเลย เหมือนเป็นการสั่งเลยว่า เกาตรงนี้ เดี๋ยวนี้ หรือบางทีเรากำลังนั่งทำงานอยู่ ก็รู้สึกว่ามีอะไรนุ่มๆมาถูที่ข้อศอก พอหันไปมองก็เจอสายตาอ้อนวอน พร้อมกับคางที่เชิดขึ้นเล็กน้อย หลายคนอาจจะคิดว่า โอ๊ยก็น้องน่ารักอยากอ้อนเฉยๆ ซึ่งก็ถูกค่ะ แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ความจริงก็คือ พฤติกรรมนี้มันมีรากฐานมาจากสัญชาตญาณและชีววิทยาของแมวที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นมากๆเลยค่ะ มันคือการสื่อสารที่ลึกซึ้งที่เขากำลังบอกเราอยู่ และวันนี้เราจะมาแปลภาษานั้นให้ทุกคนฟังกันค่ะ มาเริ่มกันที่เหตุผลข้อแรกที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องนี้เลยนะคะ เหตุผลข้อที่หนึ่งใต้คางคือศูนย์บัญชาการต่อมกลิ่นของแมวค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าฟีโรโมนกันมาบ้างใช่ไหมคะ ฟีโรโมนเปรียบเสมือนลายเซ็นหรือนามบัตรในโลกของแมวเลยค่ะ มันเป็นสารเคมีที่สัตว์ใช้ในการสื่อสารกัน ซึ่งแมวมีต่อมที่ผลิตฟีโรโมนเหล่านี้กระจายอยู่หลายจุดบนร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณใบหน้า เช่นข้างแก้ม ขมับ ริมฝีปาก และที่สำคัญที่สุดคือบริเวณใต้คางนี่แหละค่ะ บริเวณใต้คางของแมว เป็นจุดที่มีต่อมกลิ่น หรือ scent glands อยู่หนาแน่นมากเป็นพิเศษ ต่อมเหล่านี้จะผลิตฟีโรโมนแห่งความสุข ความคุ้นเคย และความปลอดภัยออกมา ทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาแมวเอาคางไปถูไถกับขอบโต๊ะ ขาโซฟา หรือแม้แต่กระทั่งขาเรา มันไม่ใช่แค่การคันนะคะ แต่มันคือการประทับตาค่ะ มันกำลังประกาศว่า สิ่งนี้เป็นของฉัน ที่นี่คืออาณาเขตของฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัยกับสิ่งนี้ มันคือการสร้างแผนที่แห่งความสบายใจผ่านกลิ่นที่มนุษย์เราไม่ได้กลิ่นนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเรายื่นมือไปเกาคางให้แมว มันจึงเป็นการกระทำที่พิเศษมากๆค่ะ การสัมผัสของเราจะไปช่วยกระตุ้นให้ต่อมกลิ่นทำงาน และกระจายฟีโรโมนของแมวออกมา ในความรู้สึกของแมว มันเหมือนกับเรากำลังช่วยเขายืนยันว่า ใช่เลย คนคนนี้คือครอบครัวของเรา พื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยมากๆ มันไม่ใช่แค่เราไปแสดงความรักต่อแมว แต่เป็นการที่เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในโลกแห่งกลิ่นของเขา และช่วยเขาสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนั่นเองค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแมวถึงชอบเอาคางมาถูเรานักหนา เพราะเขากำลังเอากลิ่นของครอบครัว ที่เกิดจากการผสมกลิ่นของเขากับเรามาประทับไว้บนตัวเรายังไงล่ะคะ มันคือการแสดงความเป็นเจ้าของขั้นสูงสุดเลยค่ะ เหตุผลข้อที่ สอง เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แมวดูแลตัวเองได้ยากที่สุด ถ้าพูดถึงเรื่องความสะอาด แมวคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าเป็น Master of Grooming ตัวจริงเลยใช่ไหมคะ เขาสามารถใช้ลิ้นที่เหมือนกระดาษทรายและขาหน้าของเขาทำความสะอาดตัวเองได้แทบจะทุกตารางนิ้วบนร่างกาย ตั้งแต่ปลายหูจรดปลายทาง แต่มันมีอยู่ไม่กี่จุดค่ะ ที่เป็นเหมือนจุดบอด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบริเวณใต้คางและลำคอนี่แหละค่ะ ลองนึกภาพแมวกำลังเลียอุ้งเท้ามาเช็ดหน้าดูสิคะ เขาทำได้เก่งมากค่ะ แต่การจะบิดตัวเพื่อเอาลิ้นไปเลียใต้คางตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย และการใช้ขาหลังเกา ก็อาจจะไม่ใช่สัมผัสที่ฟินเท่าไหร่นักค่ะ ดังนั้นการที่เราในฐานะมนุษย์เข้าไปช่วยเกาในจุดที่เขาทำเองไม่ได้ มันจึงเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆค่ะ มันเหมือนกับเวลาที่เราคันหลัง แต่เกาไม่ถึง แล้วมีใครสักคนมาช่วยเกาให้ ความรู้สึกมันฟิน มันสบายอย่างบอกไม่ถูกเลยใช่ไหมคะสำหรับแมวแล้ว ความรู้สึกนี้มันคือการได้รับบริการระดับ วี ไอ พี เลยค่ะ โอ้โห มนุษย์คนนี้รู้ใจจังเลย มาช่วยดูแลในจุดที่เราอ่อนแอที่สุด มันสร้างความรู้สึกพึ่งพิงและความผูกพันขึ้นมา และเมื่อคนที่เกาให้ก็คือคนเดียวกับที่เขาไว้ใจและรู้สึกปลอดภัยด้วยแล้ว ความสุขมันก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกค่ะ มันไม่ใช่แค่ความสบายกาย แต่เป็นความสบายใจที่รู้ว่ามีคนคอยดูแลเอาใจใส่เขาอยู่ค่ะ เหตุผลข้อที่ สาม การกระตุ้นระบบประสาทเพื่อความผ่อนคลายขั้นสุด ใต้ผิวหนังบริเวณคางและแก้มของแมว เป็นบริเวณที่มีปลายประสาทรับสัมผัสกระจุกตัวอยู่อย่างหนาแน่นมากค่ะ การลูบหรือเกาด้วยน้ำหนักที่สม่ำเสมอและอ่อนโยน จะเป็นการส่งสัญญาณตรงไปยังระบบประสาทของแมว บอกให้ร่างกายเข้าโหมดผ่อนคลาย มันคล้ายกับการทำสปาหรือการนวดอโรมาของคนเราเลยนะคะ สัมผัสที่นุ่มนวลจะช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความเครียด และกระตุ้นการหลั่งสารแห่งความสุขในสมอง นี่คือเหตุผลที่อธิบายอาการเคลิบเคลิ้มที่เราเห็นได้ชัดเจนมากๆ เวลาเกาคางให้แมวค่ะ อาการหลับตาพริ้ม หรือหรี่ตาลงครึ่งหนึ่ง slow blinking ในภาษาแมว นี่คือสัญญาณของการบอกรักและความไว้วางใจขั้นสูงสุด เขากำลังบอกเราว่า ฉันเชื่อใจเธอมากพอที่จะยอมลดการป้องกันตัวเองลงต่อหน้าเธอ การเงยหน้าแอ่นคางรับสัมผัส นี่คือการเปิดเผยจุดอ่อนที่สุดของร่างกาย คือบริเวณลำคอ การที่แมวยอมทำแบบนี้ แสดงว่าเขารู้สึกปลอดภัยกับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เสียงคราง ครืด ครือ purring เสียงนี้ไม่ใช่แค่เสียงแห่งความสุขนะคะ แต่มันมีความถี่ที่ช่วยในการบำบัดและรักษาตัวเองของแมวได้ด้วย การที่เราทำให้เขาผ่อนคลายจนส่งเสียงนี้ออกมา ก็เหมือนเรากำลังช่วยเขามีความสุขทางจิตใจดีขึ้นด้วยค่ะ บางตัวอาจจะมีน้ำลายไหลยืดออกมาเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คืออาการของการผ่อนคลายขั้นสุด คล้ายกับเวลาที่เราสบายมากจนเผลอหลับแล้วน้ำลายไหลนั่นแหละค่ะ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเกาคางให้แมวแล้วเขาแสดงอาการเหล่านี้ออกมา ขอให้รู้ไว้เลยว่า คุณกำลังมอบประสบการณ์ที่ผ่อนคลายและมีความสุขให้เขาทั้งร่างกายและจิตใจเลยค่ะ
เหตุผลข้อที่ สี่ การเลียนแบบพฤติกรรมทางสังคมในโลกของแมว ข้อนี้เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ในโลกของแมว การสัมผัสบริเวณหัวและคอ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าสังคมค่ะ พฤติกรรมที่เรียกว่า allo grooming หรือการที่แมวช่วยกันเลียทำความสะอาดให้กันและกัน มักจะเกิดขึ้นระหว่างแมวที่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเท่านั้น เช่น แม่แมวที่กำลังเลียให้ลูกแมว เพื่อทำความสะอาดและสร้างความผูกพัน หรือระหว่างพี่น้องแมวในครอกเดียวกันที่สนิทกันมากๆ การเลียบริเวณหัวและคอให้กัน เป็นการแลกเปลี่ยนกลิ่น เป็นการสร้างกลิ่นของกลุ่มขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการสร้างความสามัคคี และความรู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกันในฝูงแมวค่ะ ทีนี้ลองย้อนกลับมาที่การกระทำของเรานะคะ เมื่อเราใช้มือของเรา ซึ่งเปรียบเสมือนลิ้นของแม่แมว ไปเกาบริเวณใต้คางให้เขา ในมุมมองของแมว มันอาจจะตีความได้ว่า เรากำลังทำหน้าที่ allo grooming ให้เขาอยู่ เรากำลังแสดงบทบาทของสมาชิกในครอบครัว ที่กำลังดูแลเอาใจใส่เขาอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ การที่แมวยอมให้เราทำแบบนี้ ก็เท่ากับว่าเขายอมรับเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเขาโดยสมบูรณ์ เขามองเราไม่ใช่แค่ในฐานะมนุษย์ผู้ให้อาหาร แต่ในฐานะของแม่ หรือพี่น้องที่เขาไว้ใจและรู้สึกผูกพันด้วยอย่างลึกซึ้งเลยค่ะ นี่คือเกียรติสูงสุดที่ทาสแมวคนหนึ่งจะได้รับเลยนะคะ แล้วแมวทุกตัวชอบเหมือนกันหมดไหม มาถึงคำถามสำคัญค่ะ คำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ไม่จำเป็นค่ะ เช่นเดียวกับคนเราที่มีนิสัยต่างกัน แมวก็มีบุคลิกและความชอบส่วนตัวที่แตกต่างกันไปค่ะ บางตัวอาจจะคลั่งไคล้การเกาคางเป็นชีวิตจิตใจ บางตัวอาจจะชอบแค่บางครั้งบางคราว ในขณะที่บางตัวอาจจะไม่ชอบเลย และอาจจะชอบให้ลูบหลัง หรือเกาโคนหางมากกว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นเจ้าของที่ดี คือการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ เราต้องเรียนรู้ที่จะอ่านภาษากายของแมว และเคารพในขอบเขตของเขา สัญญาณไฟเขียว ชอบมาก ไปต่อได้เลย แมวจะเอนคอเข้าหามือเรา เงยหน้าขึ้น หลับตาพริ้ม ส่งเสียงคราง หรือแม้กระทั่งเอาคางมาดันมือเราแรงขึ้น สัญญาณไฟเหลือง เริ่มไม่แน่ใจ ควรชะลอ เริ่มหันหน้ามามองเรานิ่ง ๆ หูเริ่มกระดิกหรือบิดไปด้านข้าง หางเริ่มแกว่งไปมาช้าๆ สัญญาณไฟแดง ไม่พอใจแล้วหยุดทันที สะบัดหัวหนี ลุกขึ้นเดินหนี หางเริ่มสะบัดแรงๆฟาดไปมา หรืออาจจะร้ายแรงที่สุดคือการยกอุ้งเท้าหน้าขึ้นมาปัดมือเราออก หรือส่งเสียงขู่ การเรียนรู้ที่จะหยุดเมื่อแมวส่งสัญญาณเตือน คือกุญแจสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนค่ะ มันทำให้แมวรู้ว่าเขาสามารถไว้ใจเราได้ เราจะไม่บังคับเขา และจะเคารพความรู้สึกของเขาเสมอ สรุปแล้ว การเกาคางบอกอะไรเราบ้าง เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า การกระทำที่ดูเหมือนจะธรรมดาอย่างการเกาคาง มันเต็มไปด้วยความหมายที่ซ่อนอยู่มากมายเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความน่ารักน่าเอ็นดู แต่มันคือการสื่อสารสองทางระหว่างเรากับแมวค่ะ ถ้าวันนี้แมวของคุณเดินเข้ามาหา และยื่นคางให้คุณเกา ขอให้คุณภูมิใจได้เลยนะคะ เพราะนั่นคือบทสรุปของความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เขามีต่อคุณ มันหมายความว่า เขารู้สึกปลอดภัยและมั่นคงเมื่ออยู่กับคุณ เขามองคุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและอาณาเขตของเขา เขายอมรับและไว้ใจให้คุณดูแลในจุดที่เปราะบางที่สุดของเขาค่ะ
สำหรับคนที่เป็นทาสแมวอย่างพวกเราแล้ว ไม่มีของขวัญชิ้นไหนที่จะมีค่าไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ มันคือเครื่องยืนยันว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุด จนสามารถเอาชนะใจเจ้าเหมียวผู้สง่างามตัวนี้ได้สำเร็จค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้ว อยากจะชวนเพื่อนๆคุยกันบ้าง แล้วน้องแมวที่บ้านของคุณล่ะคะ เป็นทีมรักการเกาคางหรือเปล่า หรือว่ามีจุดโปรดเป็นที่อื่นที่คาดไม่ถึงบ้างไหมคะ เช่น ชอบให้เกาโคนหาง ชอบให้ตบก้นเบาๆ หรือมีพฤติกรรมอ้อนแปลกๆ ที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทาสแมวคนอื่นได้ฟังบ้าง ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังข้างล่างนี้หน่อยนะคะ อยากอ่านเรื่องราวของเจ้านายแต่ละบ้านมากเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจและรักน้องแมวของคุณมากขึ้น หรือได้มุมมองใหม่ๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์เพื่อส่งต่อความรู้นี้ไปให้เพื่อนๆทาสแมวคนอื่น และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวลึกซึ้งและอบอุ่นหัวใจในโลกของน้องแมวในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ